มีด้านกองนู้นมันมีไปพัทยาด้วยไง
ตายตั้งนานแล้วตายพร้อมใจ
มายืนข้างล่างเลยครับจะเก็บภาพ
แต่ลืมบอกตอนแรกบอกพี่วิภาไปแล้วพี่แวว เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ลืมไปเลย866 66ข้างล่าง
เอกสารมอบเอกสารครับ
เอาอย่างนี้
นี่เป็นของส่วนของ
เพราะมันมองไม่เห็น ล้มล้าง อำนาจ
ก็เขียนมาอย่างเงี้ยเขียนมาอย่างเงี้ยเพราะว่าไปได้ไงพ่อมีใครถ่ายรูป ใครเป็นแกนนำเนี่ย
ก็แกนนำรวมกัน
รวมกันมีแกนนำ รวมที่
หมด อ๋อไม่รู้เขาก็
ที่ไหนก็ได้
ครับแต่เขาจะมุ่งหน้ามานี้แล้วเนี่ย
งั้นให้ไปทางลำลูกกา
ทำไปลำลูกกาบ้างเนาะอย่ามาตรงนี้คนเยอะบอกคนนะ
แค่ได้หมด
จะได้บอกส่งไลน์
เอกสารทุกชิ้น